สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเป็นแล้วครับ กันในช่องSARUNพันกว่าเรื่องChannel นะครับ วันนี้มาแบบ สไตล์เกาหลีเกาหลีนะครับ นี่วันนี้ได้มาม่าเผ็ดเกาหลี นี่ ปื๊ดคูณ3เฮ้ยดูดิ จะเผ็ดไหมครับ แล้วก็มีนี่3ชั้นห่อ เห็ดเข็มฮอทดอกนะครับ แล้วก็นี่ปูอัดผักสด มีนี่แหม นี่ กิมจิ เอา กิมจิกิมจิ นี่ โอ้โห เอาไว้ตรงนี้ นี่ เอา
มาแล้วมันซื้อบัตรตังจากไปอยู่นานนะ
นี่
แต่มันก็เอาแล้วเนี่ย แต่มันบอกว่า ที่บอกที่หมูกระทะ
ใส่ไป มายองเนส มา พระเอกของเรา นี่ ปรุงกันสดๆเลยครับ นี่ ซองแรกเฮ้ย ปาติโท นี่วิ อู้ เอา นี่ วันนี้ผมจะไม่เผ็ดนะครับ มาม่าเผ็ดผมเคยกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียแล้วครับทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ
มันบอกว่าพี่บอก
นี่ ถุงที่สอง วันนี้เรากิน2ห่อเลย นี่ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ มา เอา มา ป๊าดดู เผ็ดคูณ3อะครับ ดูดิ ดู <laughs> เอา ทีมงานมาครับ ดู นี่ มา
เหลือไส้กรอกอันหนึ่ง
เอาไม้มาไม้มาเอาไปเลย ไม้มา เอาไม้มาแม่
ไม่เหลือข้าวหม
เอาไม้ไปเสียบเสียบ เอา เอา เออ นั่น เอา มา คำแรก เอา ยอกอย่างเดียว มาเพื่อนๆ อุ้ย นี่ อุ้ย เอา ยอก อื้อหือ เผ็ดคำทอง คำแรกมาเลย อื้อหือ อื้อหือ กิมจิ รสชาติดีครับ นี่ อร่อย เหมาะครับ คำที่สอง นี่ ยอก อื้อหือ อื้อหือ อุ้ย อุ้ย ร้อนๆ หยอก รสชาติ เผ็ดอยู่ครับ แต่จะไม่เท่า มาม่าเผ็ดมาเลเซีย ยังพอทานได้ครับ เผ็ด ร้อน มา คำสุดท้าย เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ โอ้ย ครับ